วัสดีครับผม พบกับผมอีกครับ อีสานเจออะไรก็ถ่ายนะ channel นะครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งท่ออันนี้นะครับ ท่อ พี่น้องฮู้บ่ครับว่าท่อนี่เขาเอาไปเฮ็ดหยังครับผม สามารถเฮ็ดบั้งลันได้นะครับผม นี่เป็นตูดมันครับ เจาะรูครับ เอาขวดอุดรูไว้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นปากครับ ปากมันจะมีฝาอยู่ข้างใน เห็นบ่ครับ ขาวๆ เวลาปลาไหลมันไหลไป มันก็สิเข้าไปในนี้ครับ มันจะมี นี่ครับ เราเฮ็ดหม่องปิด หม่องปิดไว้นะครับ เราก็ใส่เหยื่อเข้าไป ปลามันก็สิไหลเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็สิไป ปลาไหลก็สิมาโผล่หัวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่หม่องเจาะรู เจาะรูไว้บ่ให้มันตายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม